คบหาดูใจกันอย่างเปิดเผยสำหรับคู่รักต่างวัยอย่างปีเตอร์ โฟดิฟายและสาวญาณิ ท็อปไลน์แถมยังเป็นคู่รักสายบุญที่ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องชวนกันเข้าวัดทำบุญตลอดค่ะ ล่าสุดโพสต์ภาพทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันในเวอร์ชั่นชุดนอนทั้งคู่ใน Facebook ของตัวเองทำเอาหลายๆคนสงสัยสุดๆว่าทั้งคู่ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ด้วยกันซะแล้ว
อ๋อรูปใส่ชุดนอนวันนั้นวันนั้นวันนั้นผมมีงานที่ที่ที่สมุทรสาครแล้วมีโฮมสเตย์อยู่ใกล้บ้านน้องแล้วโฮมสเตย์เนี่ยเขาเขาเด็กบ้านๆอ่ะใส่ชุดนอนแบบพี่สาวเขามาปลุกว่าเออหกโมงเช้าแล้วนะเดี๋ยวพระจะมาใส่บาตรผมก็เตรียมใส่บาตรมาผมก็ไปชุดนั้นน้องเขาออกจากบ้านผมออกจากโฮมสเตย์ก็เลยมาเจออยู่ข้างบ้านเลยเออ
ไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกัน
ไม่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 ได้อยู่ไม่ได้อยู่ครับผม
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง